สวัสดีครับ นิคม ออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะพามาเดินชมตลาดเช้าราษีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงนะ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดด้วยกัน ตลาดอยู่ทางนู้นนะครับ ตรงนี้ที่ว่าการอำเภอ แต่มาจอดรถตรงนี้ นี่ยามเช้าๆ นะครับ โอ้ ไม่เห็นมีปลาเลย เห็น FC บอกว่ามีปลาเยอะเลย แต่ว่าเรามาผิดเวลาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ปกติแม่ค้าปลาจะมาขายตรงนี้นี่ ริมฟุตบาทราษีนะครับ แต่มีแต่ผักนะครับนี่ วันนี้เรามาเช้านะ ก็ไม่เช้ามาก สายแล้ว ไม่เห็นปลาเนาะ เดี๋ยวเราเดินดูไป ปลามูลนะ หาปลามูล บรรยากาศของตลาดราษีไศลช่วงเช้าๆ นะครับ ของบ้านๆ ผักมีสี่ใบเพิ่นว่านะครับ แต่ว่าบ่เห็นปลาเลยครับ ปลามูลคือสิมายามบ่ายนะ โอ้ ไม่เห็นนะครับ ปลา ตรงนี้มีแต่แผงปลา แต่ว่าไม่เห็นชาวบ้านที่มานั่งขายตรงนี้ ช่วงเช้าๆ ประมาณ 7 โมงนะครับ ตรงนี้ นี่ มีแต่ผักครับ มีแต่ผัก ปลามูลมายามใดครับยายครับ ปลามูลเพิ่นมายามใด โอ้ เพิ่นหาอยู่เนาะ โอ้ ครับผม ขอบคุณครับ เออ เพิ่นไปยามอยู่ครับผม ขอบคุณครับ มาสายๆ นะครับ ถ้าจะซื้อปลามูลมาเช้าไม่เจอนะครับ นี่เป็นปลาในแผงนะ ในแผงแม่ค้า เนี่ยเราเดินไปข้างในกัน ตลาดราษีไศลนะครับ โลจักบาทครับ
โลละ 150 ค่ะ
ปลาปึงโลละ 150 ปลาขะแยงเนี่ยครับ
ปลาขะแยงนี่สองจานนี่ 60 บาท
โอ้ สองจาน 60 บาทนี่นะครับ มาแต่เช้าเลยครับเจ้านี่ครับผม นี่ปลาปึงโลละ 150 ครับ ขอยางก่อนเด้อครับ ยางก่อนครับ นี่ครับ ปลา เห็ดก็มีนะครับนี่ เห็ดแม่ใหญ่มาขายเห็ดเลย มัน โอ้ โอ้ มันแซง โอ้ ครับ เอาละครับ เห็นปลาแล้ว ปลาปึงก็มีนะครับ นี่เด้ปลามูล โอ้ อ้าว ปลามูลนะครับนี่ โอ้ ปลาหลายครับ
กล่องละ 40 บาทค่ะ ปลามูลค่ะ
กล่องกี่บาทนะครับ
กล่องละ 40 ค่ะ
โอ้ ซอ 40 ปลาหยังเพิ่น
ปลานกเขาค่ะ
นี่ปลานกเขา นี่ก็
ปลาขาวซอย
โอ้ นี่ก็ 40 คือกันบ่ โอ้ ครับนี่ โอ้ ครับ นี่ครับ แหล่งปลามูลของราษี มีอยู่ครับ เข้ามาทางในเด้อครับ ข้างนอกบ่มี เข้ามาทางในครับผม ปลามูลมีนะครับด้านใน แต่ว่าแล้วแต่ใครจะมาช้ามาเร็ว เพราะว่าชาวบ้านเขาไปหามาอยู่นะครับ นี่ ในแผงปลาก็มีครับ ปลาตะเพียน ปลาปึง เห็ดก็มีครับ โอ้ มันนะครับ บรรยากาศเช้าๆ ที่ราษีไศลนะครับ นี่ขี้เหล็กฟันแล้วก็ปลาคอใหญ่นะครับนี่กุ้
ปลาขอยใหญ่เด้อค่ะ ปลาขอยใหญ่ก็มีเด้อค่ะ
งจักบาทครับเนี่ย
ใส่
ถ้วยจักบาทกุ้ง
50 บาทจ้า
50 บาทปลาซิวก็มี
จ้าปลาซิวก็มีจ้า
ปลาไหลก็มีนี่ของบ้านๆของบ้านๆครับโอ้สายบัวครับเพิ่นกำลัง หั่นไว้ถ้าขายนะครับเนี่ย
โอ้ยขอกำลังมาแต่ขอถามจังได
สดๆนะครับ โอ้นะครับบรรยากาศ นี่เห็ดก็มีครับ นี่เห็ดก็มีโอ้เห็ดใหม่ๆเลยครับ โอ้จานจักบาทครับยายครับ
จานละ20 บาท
โอ้ครับเห็ดถืออยู่เด้อครับนี่ราศีเด้อมาเบิ่งเด้อครับช่วงเช้าๆ7 โมงนะครับนี่คุณยายมานั่งขายเองในของปลาราศีครับ ครับผม <laughs> เอาละครับ นี่ปูนาก็มีนี่คือตลาดปลาช่วงเช้าๆเขาก็จะเห็นของบ้านๆแบบนี้นะครับ ผักพื้นบ้านมะลมปูนานะครับนี่ โอ้ หลากหลายนะครับ ผักนี่ ไปเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับมาตาม FC บอกว่าช่วงนี้มีปลามูลนะเราก็เลยมา ถ่ายทำนะครับสำหรับ ให้พี่น้องได้เห็นถึง ปลามูลเนาะช่วงนี้ช่วงเดือนกันยานะครับ นี่ปลาดุกนะครับแดดเดียวนะครับนี่พวกกบทอดนะครับก็มีหนังกบนะครับนี่ ก็มีนะครับของทอดนะครับ หนังงัวก็มีครับ หลากหลายหลากหลายครับ นี่ปลาแดกครับปลาแดกปลาคอ สุดยอดดีๆครับของราษีไศลโลจักบาทครับยายครับ
โลละ100จ้า
โอ้แดกปลาคอนะครับผมนี่ของบ้านๆนะครับนี่เป็นมาขายเองแล้วก็ปลาจอมกุ้งนะครับแล้วก็เฮ็ด ในร้านเดียวนี่โอ้ของ ปลาสมเพิ่นถุงละ20ครับเนี่ย เอาละครับ ของดีราษีไศลของบ้านๆทางคนก็ยังมาไม่ถึงนะครับให้มาสักประมาณสักสายๆเพิ่นว่าช่วงนี้นะครับปลามูลแต่ถ้าช่วงเย็นก็มี หาไปนำเอามาขายนำนะครับ สำหรับปลามูลเนาะ เมื่อกี้เราเดินมาสุดซอยแล้วนะครับเราก็จะ เห็นบรรยากาศการจับจ่ายช่วงโมงนะครับที่ตลาดราษีไศล ครับบรรยากาศ ตลาดราษีนะครับสำหรับวันนี้
ขายยังไงคะ
ชิ้นละ10 บาทคร
มาเจอขนัม
บ ขนมถังแตกไส้มะพร้าวอ่อนครับโบราณรังผึ้ง
ถังแตก ไส้มะพร้าวอ่อน โบราณ
วาฟเฟิลครับ เจ้าเดียวในราษีไศลครับผม
โอ้มีเจ้าเดียวในราศีด้วยนะครับ
ครับผม
นี่อันนี้รังผึ้งอันนี้ถังแตกอันนั้นอะไรครับ
ครับผม ครับ อันนี้วาฟเฟิลครับวาฟเฟิลวาฟเฟิลมีไส้กรอกข้างใน
โอ้ อ๋อครับ
ไส้กรอกไก่
ครับ
ที่
เจ้าเดียวในราษีไศลเพิ่นว่านะครับ
มีใบเตยมีกะทินมสด
อันนี้เหรอ
ครับ อันนี้กะทิมะพร้าวอ่อน อันนี้ใบเตยมะพร้าวอ่อนครับ
ปิ้งใหม่ๆนะครับ
ครับ
กะทิมะพร้าวอ่อน
ครับผม อันนี้เป็น
แต่เป็นถั่วเนาะเอ้ยไม่ใช่
ครับ ไม่มีถั่วครับ
ไม่ไม่ใช่เป็นข้าวโพดเหมือนกันหมดเลย
มีข้าวโพดเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นใบเตย อันนี้ช้างแตกมะพร้าวอ่อน ชิ้นละ10 บาทครับ
10 บาทนะครับ เราอยู่ตรงสี่แยกตรงนี้นะครับเดินผ่านมา ด้านในของ ตลาดราษีนะครับ ส่วนมาก ก็จะคึกคักอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงหน้าตลาดเทศบาลเมืองคงนะครับแล้วก็ซอยนี้แหละครับซอยเส้นหลักเลยของตลาดราษีนะครับ จอดรถหน้าอำเภอนะครับหากมาตลาดราษีนะครับอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะครับร้านนี้นะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับ ลบมาอีกแล้วครับ
ค่ะรถไปอีกก็ซื้อน้ำเลยค่ะ
ลบมาเบิ่ง ตัวใหญ่นี่ก็เท่าไหร่นี่ครับ
ท่านขายไปโลละ80ค่ะ
โอ้โลละ80
สร้างไหนรถไหนอยู่ค่ะเป็นไง
บ่
สร้างบ่คะ ปลามูลบานเฮา
ปลามูลหนึ่งได้นอนี่
หนึ่งได้ค่ะลาบได้ก้อยได้ค่ะบ่มีกลางหอย
สี่โลละ80บ่
จ้า
เอา
เอาจากโลคะ
บ่รุ่นนั้น
เอาหมดบ่คะ
มันจะโลนั่นประมาณนั้น
ค่ะเดี๋ยวสั่งในรถให้
ป้ายังก่อเพื่อน
ปลานกเขาค่ะหนึ่งลาบก้อยได้เด้อค่ะ
ป้านกเขาเนาะ แต่มันก็บ่สดเนาะ
สดค่ะป้านี่เบิ่งตามันก็ฮู้ค่ะ
อืม
ตัวไหนได้ก่อน
เราไปสั่งอยู่โอ้แม่ค้าบ่มีตาสั่งแม่ค้ามาเองปุ่นไปสั่งหอดปุ่นครับ อาศัยร้านผักได้ไปสั่งปุ่น แม่ค้าไปสั่งอยู่
2 โล 2ค่ะอันนั้น2 โลค่ะ160 บาท
เอา เป็นรถไถเองเลยครับบ่ได้ท่านได้ต่อเลยครับ <laughs> ตัวนี้ก็40เบิดเนาะ
ขาใส่มันก็200ป่ะคะ เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ตัวไหนเอาเท่านั้นแหละครับเอาเท่านั้นละใส่มันคนละใส่กัน
จ้า
ครับ เอาละครับเอาละได้นะครับปลานกเขา
โลเอ๊ะแต่ไม่ว่านี่ป้าพี่จะพูด
ปลานกเขา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว 150โลละ150
โลจักบาทครับนี่ โลหายสิโอ้บ่แพงเนาะ
เออ
ปลาขาวโอ้เพิ่นไปหาให้ลูกค้าเพิ่นครับนี่โอ้ปลาขาวใหญ่ เจ้านี้ผมมาไม่ทันขายไปแล้วครับปลาเปิงว่าจะมาปลาเปิงคนขายไปแล้วเพิ่นว่า
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
มันขายไปแล้วครับขาเขาไปขายติดกันอยู่ขาออกมา เหลือตัวเดียวเนาะ บรรยากาศ ตลาดราษีไศลที่จังหวัดศรีสะเกษเช้านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ฝากขับใจ สื่อไปวัด มือทำบุญ